ค่ะตอนนี้นะคะริลี่แสนซนนะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ตลาดโรงเกลือค่ะ แล้วก็ใครหลายคนจะถามว่าแบบเอ๊ะอยู่ที่ไหนนะ ก็อยู่ที่อรัญประเทศค่ะ ก็เป็นตลาดชายแดนไทยเขมรนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่นี่ของถูกมาก ได้ข่าวว่าหลาย ๆ ที่จากกรุงเทพก็มารับของที่นี่แล้วไปซื้อ up ราคาจากที่เอ้ยเป็น up ราคาที่นู่นนั่นเองนะคะ งงไหมงงเนาะโอเคนี่เดี๋ยวจะไปดูกางเกงค่ะเขาเกงถูกมาก เดี๋ยวขอไปดูกางเกงแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ไปดูไปช็อปก่อน อืม ไม่เราแค่บอกแบบเขาก็ได้นี่เขาอยู่
กางเกงยีนกางเกงยีนผู้ชายป่ะ ไม่มีอ่ะ
มินนี้ใส่ได้เปล่า กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างอื่นกันค่ะว่านอกจากเสื้อผ้าแล้วจะมีอะไรอีก
เอารับ
ไปลุ้นกันค่ะ
ลายไปลาย เฮ้ยมันเขียวแล้วอ่ะดูดิ นี่ลูก
คล้ายๆแบบนี้อะแต่ก็เป็นลายอ่ะ นี่มันเป็นสองห้า ลายลายแบบไหนอ่ะที่มันเป็นลายพวก ไม่ใช่แบบนี้อะ
แบบนั้นเปล่า
เว้ย แบนๆกว่านี้กว่าเห็นเพื่อนซื้อแบนๆกว่านี้อะ
เอาไปแล้วไม่พาเพื่อนมาดูเหรอ
กูก็ไม่รู้มันซื้อให้ข้าแล้วมันคิดตรงนี้มันเสียไงแล้วมันก็ไม่กล้ามามันยังไม่มาเปลี่ยน ใบละสองร้อยอ่ะ แต่แบนกว่านี้
นั่นจะไหนชอบเล่นแบบนี้
บอเอากระเป๋าแบบนั้นป่ะ แบบไหนอ่ะ
แล้วเกมอยู่ทั้งห้าเพ
สะพายใช่ไหม ไม่มันเป็นสะพายอย่างนี้อะสลายเฉียงอะเห็นเพื่อนข้าซื้อไง แต่นี่
มันจะเป็นลายการ์ตูนใช่ไหม
ลายเป็น แค่พูดไม่ถูกอะมันเป็นลายแบบเด็กๆแต่ไม่ใช่ลายผู้ใหญ่
แล้วก็เลยต้องตี ดังเรียนอะไรให้หนู
จูเนียร์จูเนียร์
ต้องต้มตีนตอนหิว
ข้างนอกโคตรร้อนเลยอ่ะ
ของน่ารักทั้งนั้นเลยนะ
เออ ไปดูได้ร้านรองเท้าอ่ะเธอ อืมไม่สนใจอย่างไหนอ่ะลี่ลองดูแล้วกัน เออ นี่นี่ดูมาแล้ว
เอาให้อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยแปดสิบบาท
ห้าร้อยแปดสิบราคาได้นะคะ
เออเพราะร้อนมากเลย
ร้อนร้อนวันนี้ร้อน
เนี่ยแถบเนี่ยท่านดูเลย
แล้วรองเท้านี่คือเขาพักไปเรื่อยๆตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แล้วก็ไปเดินไปล็อก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เราได้ที่แล้วนะคะ วันไหนมาอีกอะบอก
เขาบอกรองเท้าอยู่ตรงโซนทางนู้นก็มี
นี่ไงเสื้อเสื้อ
ไม่รีบไปไหนวะ มันเดินอยู่
แม่มาดูคลิปลิง
นี่ไปดูรองเท้ามันก็ได้
ไม่มีไม่เอามันไม่เอา เป็นเป็นของมันเก่าไม่ใช่ใหม่แม่งสองร้อยกว่าบาทเนี่ย หลบแดดก่อน
อืม มีเป็นหนวดมีหนวดช้างน้อยทำไมอ่ะ นี่ถูกสุดๆอุ้ยมีรูปม้าด้วย นั่นน่ะม้าไง รูปม้านะคะ นี่ไงกระเป๋าม้าไง ไม่เอาดูไม่เอาไม่เอา
มันจะสี่เหลี่ยม
เอาไปจับจับ
ร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่ายังอยู่ไหวนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ชอบช้อปปิ้งมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปลุยกันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็จะไปลุยกันค่ะ ทุกคนตามดิฉันมากค่ะ เย้
มือแสบนะ มือแม่แสบเจ๊ไม่กล้าเลยนะร้านเนี้ย
นี่ไงของใหม่ มาป๊าป๊า ป๊าป๊า
ซื้อมาเท่าไหร่รู้ป่ะ
อืม
พันสามในเน็ต
ซื้อมาร้อยห้าสิบ
เหรอ
แต่เพื่อนได้ใส่สีนี้ ก็อยากได้ว่ะ
อันไหนสวยกว่าวะบอม
แต่จินนี่กับฉันแม่งใส่ธีมเดียวกันได้เลย
สีนี้ดีกว่า
จินนี่เอาสีไหม ซื้อไว้ใส่กับแม่ไหม
ไชน่าของมอมไชน่า
เหรอ
สีนี้สวยกว่า
ของบอมมันไชน่าว่ะไม่ใช่เวียดนาม
ก็เหมือนของเพื่อนลี่ไง
เหรอ
ก็เพื่อนลี่ก็ made in
สีนี้มันเข้าขา ใช่เป็นอันไหนใส่มันก็